เรื่องนี้มีชื่อว่า ราชาแห่งพุ่มไม้ ในสมัยก่อนเมื่อเสียงทุกเสียงยังคงมีความหมาย ช่างตีเหล็กได้ตีค้อนลงไปบนเหล็ก เจ้าเหล็กมันก็จะร้องว่า ตีไป ตีไป ตีไปเรื่อยๆ เมื่อช่างสีไม้ เสียดไม้หรือว่าใส่ไม้ลงไป ไม้มันก็จะพูดว่า ไปเลย ไปเลย ใส่ไม้ไปเลย หากล้อผันน้ำของโรงสีหมุน มันก็เริ่มส่งเสียงดังครืนครืนและมันก็จะพูดว่า พระเจ้าช่วยด้วย พระเจ้าช่วยด้วย และเมื่อช่างสีข้าวเป็นคนคดโกง เครื่องโม่ก็จะฟ้องโดยทันทีว่า ช่างสีข้าวอยู่ที่นั่น ช่างสีข้าวอยู่ที่นั่น สุดท้ายแล้วมันก็จะพูดอย่างรวดเร็วว่า ขโมยเก่ง ขโมยเก่ง แอบขโมยข้าวไปสามส่วนจากแปดส่วน แบบนี้เป็นต้น ในสมัยนั้นฝ่ายพวกนกต่างๆก็มีภาษาเป็นของตัวเอง ที่ทุกคนฟังเข้าใจ แต่เวลานี้คนกลับได้ยินเสียงเพียง เสียง เจี๊ยบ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  จี๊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  หรือเสียงต่ำแครกแครกแซกแซกบ้าง เสียงกุ๊กกูบ้าง หรือเสียงผิวปิ๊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  และอื่นๆ ฟังดูคล้ายเสียงดนตรีแต่ก็ไม่มีคำพูด ไม่มีความหมาย ณ กาลครั้งนั้นปรากฏว่า บรรดานกทั้งหลายเกิดมีความคิดไม่อยากจะใช้ชีวิตโดยไม่มีหัวหน้าอีกต่อไป พวกนกต้องการจะเลือกนกตัวใดตัวหนึ่งให้เกิดเป็นหัวหน้าพระราชา มีแต่นกล้าตัวเดียวที่ไม่เห็นด้วย มีเพียงนกตัวเดียวในหมู่พวกเขา นกหัวโตสีเขียว มันไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้ มันอยากใช้ชีวิตอยู่อย่างอิสระและจะตายอย่างอิสระ มันบินไปมาอย่างกระวนกระวายใจและร้องว่า ฉันจะไปที่ไหน ฉันจะไปที่ไหน ฉันจะไปที่ไหนดี มันได้เกษียณตัวเองไปในหนองน้ำอันโดดเดี่ยว และไม่มีผู้คนพลุกพล่าน และไม่แสดงตนร่วมกับเพื่อนๆอีกต่อไป ในที่สุด นกทั้งหลายก็นัดพบกันเพื่อปรึกษาหารือเรื่องที่จะเลือกหัวหน้ากลุ่ม ครั้นผ่านไปถึงยามเช้าที่สดใสในเดือนพฤษภาคมวันหนึ่ง นกนานาชนิดจากทุ่งหญ้าป่าเขาลำเนาไพรทั้งหมด ก็มาชุมนุมกัน ทั้งนกอินทรี นกคีรีบูน นกเขาแมว นกกา นกกระจาบ นกกระจอก นกกางเขน และบรรดานกมากมายที่เอ่ยชื่อกันก็นับไม่ถ้วนแม้แต่นกกุกกูและนกหัวจุกมันก็มา มันรวมตัวกัน รวมทั้งนกจิ๋วที่ยังไม่มีชื่อก็บินมาปนอยู่กับพวกมันด้วย แม่ไก่ซึ่งเมื่อเออได้ยินเรื่องทั้งหมดก็ประหลาดใจกับการชุมนุมครั้งใหญ่ อะไรอะไรจะทำอะไรกัน เธอหัวเราะแต่พ่อไก่ก็บอกกับแม่ไก่ให้สงบลงและพูดว่า เฉพาะพวกรสนิยมสูงเท่านั้นแหละ และเล่าสิ่งที่พวกเขารู้อยู่ให้แม่ไก่ฟัง อย่างไรก็ตามมีการตัดสินใจว่าผู้ที่สามารถบินได้สูงที่สุดควรเป็นราชา กบบนต้นไม้ตัวหนึ่งเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ร้องเตือนว่า ไม่นะไม่นะ เพราะเจ้ากบมันคิดว่าจะต้องมีผู้ที่ต้องเสียน้ำตามากมายเพราะการแข่งขันครั้งนี้ แต่นกอีกาก็ร้องว่า แควกแควก แล้วทุกสิ่งก็จะจากไปอย่างสันติ บัดนี้ได้กำหนดไว้ว่าในเวลาเช้าอันสดใส พวกเขาควรจะเริ่มการแข่งขันขึ้นในทันที ต่อจากนี้ไปจะได้ไม่มีใครมาอ้างว่า บินให้สูงกว่านี้ได้ แต่มันนั้นมืดซะก่อนเลยบินต่อไปไม่ได้ เมื่อนกทุกตัวได้รับสัญญาณดวงอาทิตย์สาดส่องพวกนกทั้งหมดจึงพุ่งขึ้นไปในอากาศฝุ่นผงลอยขึ้นมาจากแผ่นดินมีการกระพือปีกอย่างรุนแรงและดูราวกับว่ามีเมฆสีดำลอยขึ้นมา อย่างไรก็ตามเหล่านกน้อยก็ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังพวกเขาไปได้ไม่ไกลและร่วงลงกับพื้น นกที่มีขนาดใหญ่กว่าจะกางปีกออกทรงตัวได้นานกว่า แต่ไม่มีนกตัวใดเทียบได้กับนกอินทรีซึ่งบินอยู่สูงเสียจนสามารถจิกดวงอาทิตย์ได้เลย และเมื่อนกอินทรีเห็นว่านกตัวอื่นๆสู้มันไม่ได้มันก็คิดว่า เหตุใดฉันจะต้องบินให้สูงขึ้นอีกเล่าเพราะฉันน่ะคือราชาอยู่แล้วล่ะ และมันก็เริ่มถลาตัวขึ้นอีกครั้ง นกที่อยู่เบื้องล่างก็ร้องเรียกเขาทันที เขาจะต้องได้เป็นราชาของเราไม่มีใครบินสูงเท่านกอินทรีอีกแล้ว ยกเว้นฉัน เจ้านกตัวเล็กไร้ชื่อพูดขึ้นซึ่งมันแอบเข้าไปอยู่ในหน้าอกของนกอินทรีตั้งแต่แรก ในเมื่อนกตัวเล็กมันยังไม่ได้ออกแรงแต่มันแอบซ่อนอยู่ในอกของเจ้านกอินทรี จึงทำให้มันไม่เหนื่อย มันก็พุ่งบินออกจากอกของนกอินทรีและบินขึ้นไปสูงกว่านกอินทรีได้ในที่สุด จากนั้น มันร้องด้วยเสียงที่ชัดเจนและเฉียบแหลมว่า เราคือราชาฉันเป็นราชาข้าคือราชา เจ้าเนี่ยน่าจะเป็นราชาของพวกเรา เหล่านกร้องด้วยความโกรธ เจ้ามาชนะด้วยอุบาย พวกนกจึงตั้งเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าใครจะได้เป็นราชา ก็ต้องสามารถมุดลงไปใต้ดินได้ ห่านตัวนั้นกระพือปีกด้วยความมั่นใจ ไก่รีบขุดรูให้ดูว่าเร็วแค่ไหน เป็ดผู้โชคร้าย โชคร้ายมากๆ เพราะเจ้าเป็ดกระโดดลงคูน้ำ แต่ขาของเจ้าเป็ดดันแพลงและเดินเตาะแตะ มันก็ได้แต่ร้องว่า กาบกาบ กาบกาบ อย่างไรก็ตามนกตัวน้อยที่ไม่มีชื่อกลับมองหารูหนู แล้วมันเอาตัวของมันสอดเข้าไปในนั้น และร้องออกมาด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ฉันคือราชา ฉันคือราชา ท่านคือราชาของเราอย่างนั้นหรือ เหล่านกก็ร้องด้วยความโกรธเกรี้ยว เจ้าคิดว่าไหวพริบของเจ้ามันยังใช้ได้อย่างนั้นหรือ พวกเขาตั้งใจที่จะขังนกน้อยไร้ชื่อไว้ในหลุม และปล่อยให้มันอดอาหารจนตาย นกฮูกถูกทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าหลุมอยู่ด้านหน้า พร้อมเหล่าพวกนกขู่เจ้านกฮูกว่า เจ้านกฮูก ถ้าเจ้ายังเห็นว่าชีวิตเจ้ามีค่าอยู่ ก็อย่าปล่อยให้เจ้านกตัวร้ายนี่ออกไป เมื่อถึงเวลาพลบค่ำนกทุกตัวก็ลับหายไป เพราะว่านกทุกตัวก็รู้สึกเหนื่อยมาก หลังจากออกแรงบินมากไป พวกมันจึงเข้านอนกันหมด เหลือแต่นกฮูกเพียงลำพัง ที่ยังคงยืนอยู่ข้างรูหนู และจ้องมองอยู่อย่างนั้น ด้วยดวงตาอันใหญ่โตของมัน ในขณะเดียวกันนกฮูกก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายเช่นกัน และมันก็พลางคิดในใจว่า ข้าจะปิดตาไปข้างหนึ่ง แต่จะเปิดตาอีกข้างหนึ่งเอาไว้ และยังไงเจ้านกตัวร้ายมันก็คงออกมาจากรูของมันไม่ได้หรอก ดังนั้นนกฮูกจึงหลับตาข้างหนึ่ง และอีกข้างหนึ่งก็มองไปที่รูหนู เจ้านกตัวน้อยเงยหน้าขึ้นมองดูออกมาจากหลุม และอยากจะหลบหนีไป แต่มันก็ยังทำไม่ได้ แต่นกฮูกมองกลับเข้ามาข้างหน้า เขาก็มองไปที่นั่นอีกครั้ง ที่หลุมอันนั้น จากนั้นนกฮูกก็เปิดตาข้างหนึ่งอีกครั้ง และปิดตาอีกข้างหนึ่ง โดยมันตั้งใจที่จะปิดตาข้างหนึ่งสลับกันแบบนี้ พร้อมๆกันไปแบบนี้ สลับไปมาตลอดทั้งคืน แต่เมื่อทันทีที่ตาทั้งสองข้างของนกฮูกเผลอปิดลงไปพร้อมๆกัน เจ้านกฮูกก็พลอยหลับไป นกน้อยสังเกตเห็นดังนั้น แล้วมันจึงบินหนีไปได้ในที่สุด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นกฮูกมันก็ไม่เคยกล้าแสดงตัวในเวลากลางวันอีกเลย เพราะถ้ามันปรากฏตัวขึ้น นกตัวอื่นก็จะไล่ล่าและถอนขนของเจ้านกออก ทำให้มันจะต้องบินออกไปหาอาหารในเวลากลางคืนเท่านั้น มันเกลียดและไล่ล่าพวกหนู เพราะมันสร้างหลุมน่าเกลียดเช่นนี้ ทำให้มันต้องเจอเหตุการณ์ที่โหดร้ายเช่นนี้ ต้องคอยหลบหลบซ่อนๆ ส่วนนกตัวน้อยเอง มันก็ไม่เต็มใจที่จะถูกพบเห็นเช่นกัน เพราะมันกลัวว่าถ้าหากถูกจับได้มันจะต้องเสียชีวิต มันบินหลบเข้าไปในพุ่มไม้ และเมื่อมันรู้สึกปลอดภัยดีมันก็ร้องว่า ฉันคือราชา ด้วยเหตุนี้เอง นกตัวอื่นๆจึงตั้งฉายาให้นกตัวน้อยนี้ว่า ราชาแห่งพุ่มไม้ เพราะว่ามันอยู่แค่ในพุ่มไม้ และมันก็เอ่ยแค่คำว่า ฉันคือราชาเท่านั้น อย่างไรก็ตามไม่มีใครมีความสุขเท่ากับนกลาก ที่ไม่ต้องเชื่อฟังราชาตัวน้อยหรือว่านกตัวไหน ทันทีที่ดวงอาทิตย์ปรากฏ มันก็บินขึ้นไปในอากาศแล้วร้องว่า โอ้ช่างงดงามจริงๆ สวยงามมาก ท้องฟ้าสวยงามมาก การที่เป็นอิสระนี่แหละคือสิ่งที่สวยงามที่สุด